เรื่องย่อละครเรื่องผาแดงนางไอ่ตอนที่ 7 ออกอากาศวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน31 เหตุการณ์คือคำสิงห์สอบถามความจริงจากผู้ใหญ่ทัพและบัวผัน หลังจากที่เกิดเรื่องวุ่นวายบางอย่างขึ้นในหมู่บ้าน แต่คำสิงห์ที่รับบทโดยตูมตาม ยุทธนา กลับจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลย ด้วยความสงสัยและไม่สบายใจ เขาจึงได้พยายามสอบถามหาความจริงจากผู้ใหญ่ทัพ ซึ่งรับบทโดยชูพงษ์ช่างปลุ และบัวผันรับบทโดยน้ำพุสารวัลพ่อแม่ของเขา ติดตามรับชมละครเรื่องผาแดงนางไอ่ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน31 และสามารถรับชมย้อนหลังที่แรกทาง True ID ผ่าน 3 ช่องทาง ทั้งแอปพลิเคชัน เว็บ และกล่อง True ID TV Box